การผลิตวิดีโอนี้ไม่มีการใช้นักแสดงหรือภาพถ่ายจากสต็อก ผู้คนในวิดีโอนี้คือสมาชิกจริง นี่คือภาพถ่ายของพวกเรา วิดีโอของพวกเรา และประสบการณ์ของพวกเราทั่วโลก ตอนนี้คุณเห็นภาพกระปุกหมูออมสินที่อยู่ตรงกลาง ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าทั้งหมดนี้หมายความว่าอะไร และจะแนะนำให้คุณรู้จักกับบริษัทที่ให้ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ตรงมุมบนซ้ายคุณจะเห็นป้าย You should be here ผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยเห็นมันบนอินเทอร์เน็ตไหม แต่มันกำลังแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนถ่ายรูปของตัวเองกับป้ายนี้บน Facebook Instagram Twitter มันอยู่ในสถานที่สำคัญงานแข่งขันกีฬาการกระโดดร่ม ดำน้ำ และทุกๆที่ที่คุณคิด แล้วตกลงมันคืออะไรล่ะ มันมีเบื้องหลังอะไรอยู่ ในปี 2005 ชายสองคนนี้ถามตัวเองว่าอะไรที่กีดกันเราจากการออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิต อะไรที่กีดกันไม่ให้ผู้คนไปในสถานที่ที่อยากไปและสร้างความทรงจำที่ประทับใจ เหตุผลสุดท้ายก็คือ เงิน เห็นไหมครับ ถ้าเราสามารถซื้อประสบการณ์ในฝันได้ เราก็คงทำไปแล้ว
I zip line to Latin America, and it's like all these ATV and everything is like awesome.
This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We create a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun.
สิ่งที่พวกเขาทำก็คือการออกแบบคลับท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุด คลับที่ทำให้คนในทุก budget สามารถสัมผัสกับประสบการณ์ที่มากกว่าได้ คลับนั้นมีชื่อว่า Dream Trips Life และสมาชิกของเราจะได้รับป้ายสีน้ำเงินนี้ สิ่งที่เราทำก็คือการสร้างการท่องเที่ยวที่ไม่เหมือนใครและที่คุณไม่สามารถสร้างเองได้ ตั้งแต่การไปเที่ยวแบบโรแมนติกส่วนตัว ถึงการเหมาโรงแรมด้วยราคาที่ไม่น่าเชื่อ เราทำได้โดยใช้วิธีการซื้อเหมาแบบที่ทำให้ร้าน Costco and Sam ประสบความสำเร็จ เราซื้อจากรีสอร์ทชั้นนำ เรือสำราญ สวนสนุก และโรงแรมทั่วโลก และยังมีร้านขายของ ร้านขายตั๋ว การแข่งกีฬา คอนเสิร์ต และอื่นๆอีก แม้ว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประสบการณ์ระดับ 5 ดาว แต่สมาชิกของเราจะได้ในราคาพิเศษสุดแค่ 2 และ 3 ดาวเท่านั้น นี่ไม่ใช่แค่ห้องโรงแรมลดราคา แต่ Dream Trips คือการท่องเที่ยวระดับโลกที่มีการวางแผนให้คุณ และคุณจะได้รับการต้อนรับแบบ Rockstar ในหลาย ๆ ทริปเราจะไปรับคุณที่สนามบิน มีบริการ Pre Check-in ที่โรงแรม มีปาร์ตี้ต้อนรับและบริการให้คุณในระดับที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน
Oh my goodness. This is unbelievable. Let's move here. This is worth every single penny.
But the real gift and the real payoff is you take a dream trip and you meet the most wonderful people you have ever encountered, and they're from everywhere.
Other family play together and our family get to be playing together.
Mommy got a fish!
It's pretty, pretty awesome.
What is going on? I never would have thought this all would have came from looking at something on my TV, on my couch.
On vacation!
From Brooklyn to Monte Carlo. They said they only could do this in rap videos. <laughs> Can I say that?
Best trip by far ever. 1,600 square foot master suite, blah, blah, blah. Yeah, we'll see what it looks like when we get there. I'm like, oh my God!
This is our 12th dream trip.
It's our first dream trip.
This is our 11th dream trip. We are so blessed to be here.
It's my first ever dream trip, and it's the most amazing thing I've ever seen.
And when I woke up this morning and I looked around at this beautiful resort, looked at the ocean, I realized something. My reality is actually better than my dream.
เมื่อผู้คนได้ไปสัมผัสกับความโรแมนติก อย่างเช่นการได้ทานอาหารมื้อค่ำใต้แสงไฟจากหอไอเฟล หรือได้ไปสัมผัสกับการผจญภัยล่องเรือในน่านน้ำแคริบเบียน
Pretty awesome.
หรือการเติมเต็มชีวิตด้วยการสร้างบ้านเด็กกำพร้าในอเมริกาใต้
Be here. Yes.
พวกเขาชักป้าย You should be here ออกมา ถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ออนไลน์ พวกเขาเอาไปบอกกับคนที่เขารักว่าคุณควรจะได้มาอยู่ที่นี่กับเรา คุณน่าจะได้มาสัมผัสกับช่วงเวลาแบบนี้ หลักการที่ยอดเยี่ยมของ Dream Trip ก็คือการให้ประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งควรจะมีราคาสูง กับสมาชิกในราคาลดพิเศษอย่างมาก และมีการการันตี สมาชิกของเรามีความมั่นใจมากเพราะ Dream Price Promise ซึ่งบอกว่าหากคุณจองทริปของเราและเจอทริปนี้ในราคาถูกกว่าใน 7 วัน เราจะคืนเงินให้ทั้งหมด 100% และส่งคุณไปท่องเที่ยวกับเราฟรี Dream Trip ทำงานให้คุณแล้วครึ่งหนึ่งเพื่อให้คุณได้ไปสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยการทำราคาให้ถูกลงอย่างมาก และทำให้คุณสามารถไปในสถานที่ที่อยากไปได้ แต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เรายังช่วยค่าท่องเที่ยวของคุณด้วยสิ่งที่คล้ายๆ กับกระปุกออมสินการท่องเที่ยว ซึ่งทำงานแบบนี้ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมาย แต่เราจะขออธิบายแค่ 3 ด้านที่จะช่วยให้คุณไปพักผ่อนได้เร็วขึ้น หรือไปพักผ่อนตอนนี้เลย ถ้าคุณมองไปทางด้านขวาในช่องบนสุด คุณจะเห็นโลโก้สีน้ำเงินของโรเวีย ทุกวันนี้เวลาผู้คนจองตั๋วกัน พวกเขาจะจองใน Expedia หรือ Travelocity หรือ Priceline และเว็บอื่นๆ แต่เครื่องมือในการจองตั๋วของเราคือ Rovia ซึ่งคุณสามารถจองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม รถเช่า รถไฟ แต่เรามีข้อได้เปรียบจากเทคโนโลยี Rate Shrinker ซึ่งทำงานอย่างนี้ เมื่อคุณจองตั๋วเครื่องบินหรือโรงแรม ถ้าราคามีการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณจองไปแล้ว Rate Shrinker จะจองให้คุณใหม่ในราคาที่ถูกกว่า และคืนเงินส่วนต่างให้ เยี่ยมมากเลยใช่ไหมครับ ยิ่งกว่านั้น ส่วนหนึ่งของเงินที่ซื้อไปท่องเที่ยวจะสะสมไว้ในระบบเพื่อใช้กับ Dream Trip ครั้งต่อไป เห็นไหมว่ามันเจ๋งมาก ถัดลงมาเรายังมี online mall ซึ่งในปีนี้ยังไงซะเราก็ต้องช็อปกันอยู่แล้ว เรามีร้านค้าชั้นนำมากกว่า 900 ร้าน เช่น Target Walmart Best Buy Home Depot และอื่นๆอีกมากมาย และส่วนหนึ่งของเงินที่ซื้อของใน Dream Trip Mall นี้จะสะสมไว้ในระบบเพื่อใช้กับ Dream Trip ในครั้งต่อไป แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดอยู่ตรงนี้ ในช่องล่างสุดคุณจะเห็นราคาสมาชิก คลับของเราก็เหมือนกับการเป็นสมาชิกฟิตเนสหรือช่องสัญญาณดาวเทียม และนี่คือตัวอย่างของ Reward Dream Trips เมื่อปีที่แล้วเราได้จัดทริป Moon Palace ที่เหมารวมทั้งรีสอร์ทและสปา และสมาชิกของเราก็เรียกร้องกันมากเหลือเกินให้จัดอีกครั้งหนึ่ง คุณสามารถใช้แต้ม Reward Points ได้ 600 แต้มกับการจองทริปนี้
House is. It's incredible.
Everything's taken care of with this, and that's the most unbelievable part. We just have to show up, and that's it.
รีสอร์ทที่เหมารวมหมดอีกที่หนึ่งซึ่งสมาชิกชื่นชอบมากก็คือที่ The Grand Serenis Riviera Maya ที่คุณสามารถใช้แต้ม Reward Point 450 แต้มได้สำหรับทริปนี้
Trip.
It's been incredible. We've done all kinds of excursions. The resort is just amazing. I mean, the lazy river, the pools are immaculate. Food has been just top notch. And just to think that this is the type of lifestyle that we get to live because of a small decision that we made a few years ago to be part of this idea. It's not just about the vacations. It's not just about having a discounted hotel room. It's about the experience that the company creates for us.
การเล่นกอล์ฟที่ชายหาดมอร์โทสัก 3 วันน่าจะเป็นรายการที่คนหลายคนอยากทำ และทุกคนก็น่าจะชอบไปเวกัส คุณสามารถใช้แต้ม Reward Points 100 แต้มในการไปทริปที่โรงแรมปาลาโซและพักในห้องที่ดีที่สุดในเวกัส และเพราะ Dream Trip เป็นประสบการณ์ที่มากกว่าที่เราจัดมาให้คุณ ซึ่งคุณไม่สามารถหาที่ไหนได้อีกแล้ว ตัวอย่างเช่น การล่ากวาง whitetail ด้วยธนูระดับ World Class และการแข่งขันกีฬาระดับโลกในปีนี้ สิ่งหนึ่งที่สมาชิกของเราภาคภูมิใจที่สุดในโปรแกรมก็คือหัวใจของเราเอง เรามีวัฒนธรรมที่ดีในการช่วยเหลือผู้อื่น และนั่นทำให้เราร่วมมือกับมูลนิธิ World Ventures Foundation โดยการจัดทริปการกุศลกว่า 50 ทริปต่อปี เรามุ่งเน้นช่วยเหลือเด็กๆ ในทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราได้สร้างโรงเรียนมากกว่า 25 แห่งในอเมริกากลาง จัดหาน้ำดื่มสะอาดให้หมู่บ้านต่างๆ ในแอฟริกา ให้การศึกษาและทุนกู้ยืมแก่คุณแม่เดี่ยว เพื่อให้พวกเธอได้เริ่มธุรกิจของตัวเอง และยังมีการสร้างสนามบาสเกตบอล Dream Court และปีนี้เราได้ร่วมงานระดับประเทศกับ Boys and Girls Club of America ซึ่งสามารถช่วยเหลือเด็กมากกว่า 2.5 ล้านคนต่อปี เรามีทริปทั่วโลกให้คุณสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ได้ อย่างที่สมาชิกของเราจะบอกคุณ คุณเข้าร่วมทริปเหล่านี้เพื่อไปช่วยเหลือ แต่จริงๆ แล้ว คุณคือคนที่ได้รับของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่างหาก
I got here and it snuck right into my blood. And I can't wait to come back.
It just warms your heart. And I know this is just the start of something big, and I just want to thank everybody that helped make this possible.
คุณไม่ต้องไปทริปการกุศลเพื่อช่วยเหลือเด็กเหล่านี้ก็ได้ เมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกวันนี้ คุณก็สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้แล้ว ส่วนหนึ่งของค่าสมาชิกจะไปสนับสนุนกิจกรรมเหล่านี้ และใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ 100%ของมูลนิธิ นี่แหละคือคลับของเรา ประสบการณ์ที่มหัศจรรย์ที่การันตีในราคาพิเศษสุดๆ และแนวทางในการประหยัดเงิน เรามีสมาชิกร่วมกับเราเป็นแสนแสนคน และเราก็อยากจะให้คุณได้ร่วมกับเราด้วยเช่นกัน You should be here. และเพราะว่านี่เป็นแนวคิดที่ไปได้ทั่วโลก มันมีศักยภาพที่จะขยายไปทั่วโลกและสร้างรายได้อย่างไม่หยุดยั้ง
It's a movement going all around the world, together united.
We're having fun, we love each other, we're growing, and we're changing lives.
So it's the Eiffel Tower at night, and we're here with some good friends. And honestly, we're here because of what my husband has done with World Ventures.
I was 19 years old. I was a broke college student, and I went to a training. I met some of these guys. I saw their lifestyle, and I said, I don't care what I got to do or how long it's going to take. I'm going to get that.
I was kind of just living check to check. I could never imagine being out here in Monte Carlo. I used to manage hotels. I could never stay in them because I couldn't afford it. Today, life's different.
And I didn't think it was a great idea. I really wasn't convinced on this, but he had a vision.
I can't thank the founders enough for creating such a beautiful opportunity and changing lives.
You have to give up some time, put in some hard work, but it is not forever. It's for a short amount of time. Give it your all. The time when I saw it, I was broke. Saw World Ventures 3 years later.
Because I never thought that something like this will be available to someone like me.
It's true. It really can make a difference. Your whole life can be different.
Little did I know that a phone call and a sign, little blue sign, would lead me to a life like this.
I didn't know if it'd work, but I said I'm all in. You got to do what others won't. And when you do what others won't, you can have what others can't.
I don't just want to take one vacation to Italy together. I want to take a lifetime of vacations with you together.
All right, are you tired of watching us on vacation? Look, there's room for more. Just do the thing and come with us.
และนั่นก็คือคลับท่องเที่ยวที่เจ๋งที่สุดในโลก สร้างรายได้พิเศษ ช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส และสัมผัสกับประสบการณ์ที่มากกว่า ขอบคุณที่รับฟังและหวังว่าจะได้เจอคุณในรูป You Should Be Here ของคุณเอง เร็วๆนี้